4K Android TV ถูกและคุ้มมีอยู่จริงไหม ห้ามพลาดรีวิวนี้นะครับ สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ หลายเสียงเนี่ยบอกกับผมมาว่า เฮ้ย คุณโรมันช่วยรีวิวทีวีราคาประหยัดแบบคุ้มๆหน่อยนะครับ เพราะปกติเนี่ยจะเห็นผมรีวิวพวกทีวีตัวท็อปราคาแพงอยู่เป็นประจำอ่ะ ฉะนั้นวันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับ นี่คือ Hisense นะครับ รุ่น 55A6500G นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเป็นรุ่นที่เขาขายในออนไลน์เนี่ยก็จะใช้ชื่อรุ่นว่า E7G เป็น 4K Android TV รุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่ก็ถือว่าจัดสเปคมาให้เนี่ยแน่นประมาณหนึ่งเลย ถ้าท่านไหนยังไม่รู้จักประวัตินะครับของแบรนด์ Hisense เนี่ยผมแนะนำเลยนะ ให้ดูคลิปวิดีโอที่ผมพาไปทัวร์โรงงานนะฮะในการผลิตทีวีของ Hisense เนี่ยที่เมืองซิงเต่าประเทศจีนครับ จะเห็นกระบวนการผลิตทีวีของเขาเนี่ยที่ล้ำสมัยมากๆเลย ทีนี้ผมอยากจะให้เริ่มต้นดูที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับอ่ะมาดูทรวดทรงเขาซะหน่อยนะครับ ดีไซน์เนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเลยนะ ตัวกรอบทีวีเนี่ยมีความบางประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขาตั้งนะ นี่เป็นทรงกิ่งไม้แบบนี้นะครับ ยกตัวทีวีให้ลอยสูงขึ้นมา ด้านข้างก็ดู slim ดี ไม่หนาเทอะทะครับ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็เป็นดีไซน์ทรงเรียบๆนะ พอร์ตช่องต่อที่เขาให้มาก็มี HDMI 3 ช่อง USB AV และการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถต่อผ่านสายแลนหรือเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ไร้สายก็ได้ครับ และสุดท้ายก็รองรับบลูทูธด้วยนะ สามารถต่อหูฟังไร้สายได้ครับ ส่วนรีโมทคอนโทรลนี่ครับเป็นสีดำแบบนี้นะฮะ ก็จะให้ปุ่มลัดเข้าสู่แอปต่างๆเนี่ยอย่าง YouTube Netflix พวกเนี่ย แล้วก็จะมีปุ่มนี่สั่งงานด้วยเสียงนะครับ ด้วย Google Assistant นะครับมาให้อีกด้วย ทีนี้มาดูสเปคด้านภาพกันบ้างนะครับ A6500G ตัวเนี้ยเป็นทีวีรุ่นเริ่มต้นนะ ฉะนั้นพวกฟีเจอร์เนี่ยที่มันเป็นการปรับภาพการแต่งภาพแบบพิสดารที่มักจะใส่อยู่ในพวก ULED TV ตัวท็อปเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใส่ลงมาให้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถือว่าให้มานะครับ สามารถใช้งานแบบเบสิกพื้นฐานและใช้งานได้ง่ายด้วยนี่มาดูกันนะครับ อย่างผมเปิดรายการของคุณติช่าอยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปเลือกนะครับโหมดภาพสำเร็จรูปนะ เลือกใช้ match กับประเภทรายการที่เราดูอยู่ได้นะครับเนี่ยมันแปลตรงตัวเลยนี่อย่างโหมดมาตรฐานแบบนี้ เราก็สามารถใช้เนี่ยพวกดูรายการ YouTube รายการทีวีแบบปกติได้นะครับ หรือถ้าต้องการสีออกแนวอบอุ่น นวลๆเป็นธรรมชาติแล้วดูสบายตาหน่อยเนี่ย นี่ดูหนัง Netflix เราก็ไปที่หมวดภาพยนตร์แบบนี้ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถ้าเราดูพวกกีฬานะครับดูบอล ต้องการให้แบบเฮ้ยสีบรรยากาศของสนามเนี่ยมันมีความอิ่มเข้มขึ้นมาก็สามารถปรับไปที่โหมดกีฬาได้เช่นกันครับ จริงๆเจ้าตัวเนี่ยมีโหมดเกมด้วยนะครับถ้าเราต่อเครื่องเล่นเกมเข้าไปปุ๊บเนี่ยแนะนำให้ใช้โหมดเกมเลยนะมันจะปรับนะค่า input lag เนี่ยให้เหลือประมาณสัก 10 millisecond เท่านั้นถือว่าตอบสนองต่อคำสั่งจอยได้ไวนะครับแล้วก็สัญญาณภาพสูงสุดที่เขารองรับเนี่ยก็อยู่ที่ 4K 60 Hz ทีนี้มาดูผลการวัดค่าภาพกันบ้างนะครับอย่างระดับความสว่างสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ 327 nit ครับส่วนขอบเขตของสีเนี่ยก็ทำได้กว้างอยู่ที่ 81% ของมาตรฐานโรงหนัง DCI P3 แต่จุดที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับแม้ว่ามันจะเป็นทีวีรุ่นเริ่มต้นราคาถูกถูกต้องไหม แต่เขาให้ HDR ขั้นท็อปมาเลยนะนี่มาดูกันครับผมกดเข้าแอป Netflix แบบนี้นี่ครับอย่างซีรีส์เรื่อง Atypical แบบนี้นะครับเขาให้ HDR แบบ Dolby Vision มาซึ่งเจ้า A6500 ตัวนี้นะครับก็รองรับครับซึ่งมาตรฐาน HDR Dolby Vision เนี่ยมักจะอยู่ในทีวีระดับ Mid End ไปจนถึง High End นะครับแต่ตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเขาก็ยังใจป้ำให้มา โดยรวมคุณภาพของภาพเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์พื้นฐานนะครับเราสามารถใช้งานดูพวกหนังแล้วก็ซีรีส์แบบประจำวันได้ครับ ถัดมามาดูเรื่องระบบเสียงกันบ้างนะครับนี่ครับทดสอบด้วยเพลง Icy ของวง ITZY นะครับวงไอดอลเกาหลีน่ารักแบบนี้นะครับเขาให้ลำโพงมาเป็นแบบสเตอริโอนะครับ15 วัตต์คูณ2นะครับยิงเสียงแบบ down firing นะครับลงด้านล่างแบบนี้นะครับคุณภาพเสียงโดยรวมเนี่ยโอเคว่าอาจจะไม่ได้แบบใสกิ๊งถึงขนาดนั้นแต่นะครับใช้คำว่าแต่ระดับความดังแล้วก็ volume ของเขาเนี่ยถือว่าดังครอบคลุมห้องนั่งเล่นแบบทั่วไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขารองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าเราจะต้องต่อผ่านช่องต่อ HDMI ARC นะครับหรือว่าช่องที่ 1 ที่ด้านหลังนั่นเองไปยังลำโพง soundbar หรือเครื่องเสียงนะครับชุดแอมที่รองรับระบบเสียงแบบนี้แต่เบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะให้ลองฟังนะครับคุณภาพเสียงของเจ้า A6500 ตัวนี้ครับไป
They keep talking, I keep walking. Ring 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 울려 all day long. 모두 날 찾느라
แล้วก็อย่างสุดท้ายแล้วนะครับเรามาดูระบบบริการ Smart TV ของ Hisense A6500 กันบ้างนะครับนี่เลยหน้าตา Android TV เวอร์ชัน 9.0 อย่างที่เรารู้กันนะว่า Android เนี่ยแอปพลิเคชันเยอะที่สุดเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแอป Disney Plus Hotstar โอ้เห็นไหมไม่ต้องไปมุดนะครับเข้าโซนต่างประเทศหรือไปซื้อกล่องอะไรต่อเพิ่มดูได้เลยนะครับดาวน์โหลดจาก Play Store ได้ก็จะมีพวกการ์ตูนดิสนีย์นะครับแล้วก็รวมถึงหนังค่ายมาเวลต่างๆเนี่ยให้เราดูเนี่ยอย่างถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆอย่าง What If เนี่ยได้ภาพ 4K แล้วก็ Dolby Vision เลยนะครับก็เปิดให้คุณหนูๆดูกันได้นะ ส่วนแอปอื่นๆนะครับ basic พื้นฐานเขาให้มาอยู่แล้วนะ Netflix นะครับ YouTube Amazon Prime HBO Go พวกเนี้ยเราก็ไปสมัครดูกันได้นะครับแต่แอปอีกแอปหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ นี่ครับโลโก้แบบนี้ Apple TV นะครับลองกดเข้าไปดูสักหน่อยแบบนี้โอ้เราสามารถเช่าแล้วก็ซื้อหนังนะครับจาก iTunes เนี่ยซึ่งเป็นหนังถูกลิขสิทธิ์นะครับแล้วก็ให้คุณภาพของการสตรีมมิ่งเนี่ยได้ดีที่สุดด้วยนะครับเนี่ยแอปนี้มันมาอยู่บนทีวีราคาหมื่นกว่าบาทนะครับถ้าเราอยากจะได้ Apple TV แบบนี้แต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องซื้อกล่อง Apple TV นะครับพี่คุ้งกล่อง Apple TV ราคาเท่าไหร่นะ
6,000 กว่าบาทครับพี่
โอ้โห 6,000 กว่าบาท แต่ตอนนี้เขามีแอปเอามาให้เลยนะครับ อย่างผมเนี่ยมีหนังพวก Tom and Jerry แบบเนี้ยที่ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ Justice League นี่ครับ ได้ภาพแบบ 4K Dolby Vision ด้วยนะครับ ความชัดเนี่ยผมให้ชัดที่สุดเลย ส่วนแอปดูซีรีส์เนี่ยเขาก็มีมาให้นะครับ อย่างของไทยเองเนี่ยพวก Line TV อ่ะแบบนี้นะครับ ของจีนก็มี iQIYI แล้วก็อีกแอปเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือ True ID TV นะครับ ก็ของค่าย True นี่แหละ ที่เราสามารถดูพวกฟุตบอลลีกอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ แล้วก็ข่าวอัปเดตล่าสุดเนี่ยเห็นบอกว่าเฮ้ยบอลสเปนจะมาอยู่ในแอปนี้ด้วยนะ ฉะนั้นขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรามีแอปนี้ปุ๊บ ก็ไม่ต้องไปซื้อกล่อง True ID Box เพิ่มเติมเลย ดูภายใน Android TV ของเรานี่แหละนะครับ แล้วมีอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ Learn English Word with Smart Teacher เห็นไหม ยุคนี้เนี่ยเราอยู่ยุคที่เรียกว่า work from home หรือว่า learn from home นะครับ เราอาจจะต้องให้ลูกๆของเราเนี่ยเรียนนะครับ จากภายในบ้าน ผมลองกดเข้าไปดูแบบนี้เห็นไหมก็จะเป็นหมวดหมู่นะครับ มันจะเป็นแอปที่ว่าให้เราทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากรูปภาพนะครับ ไปที่โหมดสัตว์เลี้ยงแบบนี้ดู ถ้าท่านไหนมีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยบางทีเฮ้ยเรามีflashcard ต่างๆนะครับเปิดเป็นรูปสัตว์เนี่ยบางทีเขาเบื่อแล้วนะครับอยากจะใช้จอทีวีเป็นอุปกรณ์เสริมก็ทำได้เนี่ยตัวนี้คืออะไร dog cow หรือ rooster โอ้แน่นอนแบบนี้เป็นน้องหมาแล้วก็กดเป็น dog แบบนี้นะครับอ่ะ cat เห็นไหมก็เดาง่ายๆแบบนี้ cat อันนี้ pig เราก็เลื่อนลงมา pig เนี่ยอย่างเด็กอนุบาลนะเขาก็สามารถเรียนรู้จากทีวีของเราได้ครับ ส่วน speed การใช้งานของ Android เนี่ยโดยส่วนตัวผมถือว่าคล่องประมาณหนึ่งเลยนะถ้าที่เราลองกดใช้งานดู โอ้เห็นไหมอย่างที่บอกมันไม่ได้รู้สึกว่าติดหน่วงแต่อย่างใดไอ้ตรงนี้ต้องขอชมเชยนะครับ และสิ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะครับของ Android TV เนี่ยคือความสามารถในการเข้าถึงคอนเทนต์ได้อย่างง่ายดายดูปากนะครับ ง่ายดาย นั่นหมายถึงว่ามันจะต้องใช้คำสั่งเสียงนะครับ ในการสั่งงานทีวี หรือค้นหาคลิปที่เราอยากดูเนี่ยได้ ผมจะลองสาธิตให้ดูกันนะครับผม Google Assistant นี่แหละ เปิดรายการจีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น นี่เห็นไหมภาษาไทยจับขึ้นมาแล้วแบบนี้ แสดงรายการของพี่โอ๊ตปราโมทของเราขึ้นมาแบบนี้นะครับ มีหลายตอนหลาย episode เลย เอาตอนไหนดี เอาตอนนี้ดีกว่า คุณพ่อพัสวีกับน้องมีเธอ อย่างช่วงต้นคลิปเนี่ยผมมีเชิญชวนทุกท่านเนี่ยให้ไปดูวิดีโอรีวิวที่ผมพาทัวร์โรงงานผลิตทีวี Hisense นะครับแต่ว่าผมอยากจะลองเปิดคลิปเนี่ย ผ่านทีวี Hisense A6500 นะครับผ่านคำสั่งเสียงดูอ่ะจะดูว่ามันค้นคลิปของผมเจอไหม วิดีโอทัวร์โรงงานผลิตทีวี Hisense
ได้เลย กำลังแสดง
นี่มันมีคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับถูกดึงขึ้นมาแสดงนะครับแล้วก็คลิปที่ใช่เนี่ยคือคลิปนี้เลยครับพาชมโรงงานผลิตทีวีแบรนด์ Hisense นะครับโดย LCDTVTHAILAND นี่วิวจะครบแสนแล้วนะ
สวัสดีครับทุกท่านผมโรมัน LCD TV Thailand ครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปลัดฟ้ามาที่เมืองซีตังประเทศจีนนะครับ
ว้า มาแล้วนะ ครับ ตัวผมเองในจอแบบซ้อนจอโอ้
พามาชมโรงงานผลิตทีวีของแบรนด์
Hisense นี่ก็ไปศึกษานะฮะประวัติของแบรนด์ Hisense จากคลิปนี้ได้ครับ สำหรับข้อจำกัดนะครับ จริงๆเนี่ยเจ้ารุ่น A6500G เนี่ยมีฟีเจอร์ motion แทรกเฟรมภาพด้วยนะครับ แต่จะจัดมาให้ในรุ่นไซส์ใหญ่นะอย่าง 65 นิ้วกับ 70 นิ้ว ส่วนไซส์อย่าง 55 นิ้ว 50 นิ้ว แล้วก็ 43 นิ้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้มานะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเท่าที่เราลองดูเบื้องต้นนะครับ แบบไม่ต้องเปิด motion เนี่ยภาพเคลื่อนไหวก็ถือว่าลื่นประมาณนึงอยู่แล้วนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับด้วยความที่มันเป็นจอ VA นะครับจะเด่นเรื่องของภาพเปิดโปร่งนะครับแต่ว่ามุมมองการรับชมเนี่ยอาจจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงฉะนั้นถ้าอยากจะได้ภาพดีที่สุดเนี่ยกับเจ้า A6500 ตัวนี้นะครับแนะนำให้นั่งตรงกลางหรือเฉียงได้ประมาณนึงนะครับ สำหรับราคาเปิดตัวนะครับของไซส์ 55 นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 19,990 บาท แต่ปิ๊งปองหมายเหตุเอาไว้นะครับนี่คือราคาเปิดตัวนะครับแล้วก็โดยปกติเนี่ย Hisense เนี่ยจะทำโปรโมชั่นเร้าใจกับรุ่นนี้อยู่เป็นประจำ ฉะนั้นหาจังหวะดีๆนะครับถ้าจะกดรุ่นนี้ สรุปนะครับหากจะบอกว่ามันคือ the best TV เนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับแต่มันถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่าทีวีราคาประหยัดให้ความคุ้มค่าสูงนั่นเองนะครับฉะนั้นเนี่ยท่านไหนมีงบประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับอยากจะได้ทีวีจอใหญ่ 55 นิ้วนะครับมีแอปพลิเคชันนะครับในการดูหนังดูซีรีส์เนี่ยจาก Android มาให้เพียบพร้อมเลยเนี่ยเจ้า A6500G ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น1 choice นะครับที่สามารถตอบโจทย์ได้ครับฉะนั้นเนี่ยถ้าถามคำแนะนำของผมนะครับแบบสั้นๆเลยนะ เล่นได้ไม่ต้องคิดเยอะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิว Hisense นะฮะ A6500G นะครับถ้าท่านไหนชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง LCDTVTHAILAND ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ